สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมวันนี้นะครับเฟิร์สจะมาถ่ายแบบคนเดียวบ้างลองกล้องใหม่แล้วนี้ผมจะแก้ได้ว่าเพราะว่าไมค์มันอยู่ตรงนี้เวลาเบิ้ลท่อเนี่ยเราก็ต้องหยิบไมค์ออกมาตรงปลายท่อเพื่อให้มันได้ยินเสียงท่อนะไม่งั้นเราจะไม่ได้ยินเสียงนะครับวันนี้นะมาดูสองคันนะครับแนว Clubstyle นะมาดูกันผม มาให้ดูมี Low S กับ Streetbob นะครับมาชมกันเดี๋ยว นี่นะครับ Lowrider ST นะครับ ปียี่สิบสองสีดำ ในคันหนึ่งนะครับ Streetbob นะครับคันนี้แต่งเต็มจัดเต็มจัดระบบสอง ก็คือ stage สองนะสี่เจ็ดห้า cam หอบหอบมาผมเริ่มที่ Lowrider ST ก่อนเลยนะคันนี้ก็แต่งแบบไม่ได้เยอะมากแต่สวยงามนะครับคันนี้ก็ชิลเดิมชุดหน้าเดิมหมดเลย เห็นไหมอันนี้ก็เดิมแต่แค่ติดสติกเกอร์ก็ดูสวยขึ้นแล้วผมชอบมากดูมีอะไรมากสวยงาม อ่าแล้วก็ชุดแฮนด์ ชุดแฮนด์คันนี้ของ โอ จี นะครับผม แฮนด์ทาชินนะครับ เห็นไหม แฮนด์ทาชินนะกระจกไฟเลี้ยวมือเบรกมีคลัตช์ Elite นะครับ เห็นไหมกระจกไฟเลี้ยวนะ กระจกไฟเลี้ยว มองเห็นไหม มือเบรกมือคลัตช์ Elite แฮนด์ทาชิน เห็นอยู่นะ ท่อ ที บี อาร์ นะครับกันล้มพี่ต่ายซัสเทนเดอร์นะครับ กันล้มซัสเทนเดอร์ พักเท้าทาชินนะครับของแท้นะครับ ของแท้สีต้องซีดนะครับไม่ซีดไม่ใช่ของแท้นะครับ ท่อ ที บี อาร์ บอร์ดเซเดนเมน เอส ดี ซี นะครับแบบไม่มีพิงหลังแล้วก็ใส่พิงหลังตรงนี้เพิ่มเอานะครับ หัวเกียร์ทาชิน ใส่หัวเทียนสกิมมิ่งสีดำ รอรอครับมาฟังเสียงคันนี้กัน กองก็เปลี่ยนนะครับ ยังไม่ได้จูนนะคันนี้ยังไม่ได้จูน เดินนิ่งๆนะแบบยังไม่ได้จูนนะคันนี้นะครับ รบกวนพี่ตั้มเบิ้ลๆหน่อยได้ไหมพี่ ครับพี่ตั้มเบิ้ลหน่อย ยังไม่ได้จูนนะครับ รถคันนี้ยังไม่ได้จูนก็จะยิงบ้างเป็นปกติเดี๋ยวพี่เขาจะเอาไป remap แล้วครับเพราะว่าเต็มระบบนะครับเอาเรื่องนะครับ ที บี อาร์ นะ งาม อ่ะจบไปแล้วครับ Lowrider ST นะ ต่อมาก็ Streetbob แล้วกันแนวเดียวกันเลยก็คือ Clubstyle นะครับ มาคันนี้ คันนี้บอกว่าหล่อมากเพราะว่าทำเต็มระบบเลยนะไล่จากข้างหน้าเลยนะ มีมีสปอตไลท์ มี fairing หน้านะครับ มีสปอตไลท์มี fairing หน้า แล้วก็ล้อเห็นไหม ล้อล้อรถเติมมาใส่นะครับ ทั้งหน้าและหลังเลย จาน Rendall ปั๊ม Beringer นะครับ เต็มระบบบอกเลยโคตรหล่อทั้งปั๊มบนและปั๊มล่างนะสำหรับคันนี้นะครับ Streetbob คันนี้หล่อจัด นะ ขาจับเขาปั๊ม Beringer จาน Rendall สายหัวเทียนส้ม ทาร์ก ตัวกดคลัตช์อะไรมาครบนะครับ ที่พักเท้าหัวเกียร์ ไม่มีพักเท้าหลังรถซิ่งครับ ขับคนเดียวครับมา ปั๊มบน Beringer นะ มือคลัตช์ Beringer นะครับ จกไฟเลี้ยว ปลอกแฮนด์ Areness ชุดแฮนด์เป็น Run Stock นะครับ มีการสะบัดด้วย เบรกก็ปั๊มบนก็เป็น Beringer ผมบอก บนล่าง Beringer การสะบัด จี ที อาร์ ตรงรุ่น ที่แรกจะเป็นของ Run Stock นะครับกอง Heavy Winner ท่อตัวนี้ผมชอบมากนะครับ Vance and Hines สองออกหนึ่งเป็นตัวสแตนเลสนะ โช้คหน้าไส้ Öhlins หลังก็ Öhlins ปั๊มหลังก็ Beringer ขาจับเขาจานก็ Rendall เอาเป็นว่าเต็มระบบจะจัดป้ายเอียงแดก ชุดไฟหลังเป็น แอล อี ดี แบบปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็คือหรี่เลี้ยวเบรกครบนะครับ สำหรับชุดไฟนะเห็นไหมหรี่เลี้ยวเบรกครบเลย หรี่เลี้ยวเบรกครบนะครับ โคตรหล่อ เบาะเซเลเมน สีเข้ากับชุดปั๊มมากๆดำส้มหล่อๆ ไล่ ที่ผมชอบคันนี้เลยก็คือชุดเบรก ปั๊มบนปั๊มล่างอะไรมาเต็มจัดเซ็ตโคมส้มเข้ากันดีมาก ฟะ มีฝาใส very good คันนี้เป็น stage สองนะครับ สี่เจ็ดห้า cam เดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ สี่เจ็ดห้า cam คันนี้หอบจริงเครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดนะ หอบพอไหมอ่ะหอบพอไหมครับ หอบมาก บอกเลยว่า บิดทีรถโยกอะ โคตรหอบ หอบมาก แต่งเพิ่มเหรอครับคันนี้ แต่งอะไรเพิ่มครับ
ใส่ฝาอ่าครอบไฟเลี้ยวเพิ่มครับ
อ่ารถมันต้องแต่ง
ของมันต้องมีอะเนาะ
ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็วันนี้มารีวิว สอง คันนะ มี Lowrider ST แล้วก็ Streetbob นะสองคันนี้เป็นแนว Clubstyle เลย แล้วก็ Lowrider ST ก็แต่งแบบชิลๆตามสไตล์ Streetbob ก็ค่อนข้างจะเต็มระบบ เอาล้อเดิมออก stage สอง เปลี่ยนไส้โช้คหน้า เปลี่ยนโช้คหลัง คือเต็มระบบมาก วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ วันนี้ก็มีไมค์นะไม่รู้ว่าเสียงเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ยังใหม่นะ เป็นการครั้งแรกที่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรใหม่ๆ เพราะปกติใช้มือถือแค่เครื่องเดียว นี้ก็มีมีพัฒมีเพิ่มเติมมีพัฒนาแนวเลยนะครับ มีไมค์แล้วก็พอเสียงท่อผมก็จะพยายามเอาไมค์เนี่ยไปไว้ปลายๆท่อเพื่อให้มันได้ยินเสียงชัดขึ้น ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ First HD Pattaya ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง ห้า สาม เก้า หนึ่ง เก้า เจอกันครับผม